ร้อนอบอ้าวจังเลย ด่างร้อนไหมลูก พอหลับแล้วย่าเอาผ้าออก ไม่ห่มผ้าให้ ปิดหน้าไว้อย่างเดียวก็พอลูก ปู่เปิดแอร์สองทุ่มเป็นประจำ เดี๋ยวปู่เปิดแอร์แล้วเข้าไปอยู่ในห้องแป๊บหนึ่งนะลูกเนาะ นอนใต้แอร์ ห่มผ้านิดหนึ่ง พอให้สบายตัวนะลูก สักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่ง ค่อยพากลับมานอนในบ้านหนู หน้าร้อนทีไรย่าก็ดูแลเป็นพิเศษ หน้าหนาวยังดูแลง่าย แค่ทำให้หนูอบอุ่น แต่อากาศร้อนนี่ดูแลยาก ชอบมุดผ้าซะด้วย หมาน้อยของย่า ตอนออกมาย่าส่งผ้าให้ไม่มุด วิ่งมาหาย่ามาซุกย่า อยากให้ทุกคนเขาเห็นจังในความติดย่าของหนูนะลูก <laughs> เคี้ยวปากเจ็บๆ นิสัยไม่เหมือนเม่นตัวอื่นเขาเลย ย่าโชคดีที่ได้เม่นน้อยน่ารักนิสัยดี ไม่ดุไม่ดื้อ เชื่องง่าย ขี้อ้อน และติดย่า ตั้งแต่เล็กจนโตชอบตีลังกาหงายท้องสมัยอยู่บ้านกล่องพลาสติก เอามือแปะผนังกล่องแล้วดีดตัวเองให้หงายหลังหงายท้องตีลังกา ไม่รู้ทำไมชอบเล่นแบบนั้น พออยู่บ้านหลังใหญ่เล่นไม่ได้ เล่นไม่ถนัด เมื่อก่อนคึกวิ่งจัดตอนดึกๆ ตอนเช้ามืดจนถึงสายๆ ไม่ต้องแอบตั้งกล้องถ่ายเหมือนเม่นตัวอื่นเขา ตั้งแต่มาอยู่บ้านใหญ่ก็ไม่ค่อยคึกคักเลย กินแล้วก็นอน ยิ่งอายุเยอะน้ำหนักมากขึ้น ยิ่งขี้เกียจ แต่โดยรวมสุขภาพยังดีอยู่นะลูก ย่าเช็คแล้ว การเดิน แข้งขายังปกติ สายตาปกติ ความจำยังปกติ ลูกด่างจำได้ว่าบ้านเขาอยู่ตรงไหน พอว่างเขาก็จะวิ่งไปหาบ้านเขาในตอนเช้า ทุกวัน เพราะว่าบ้านตอนกลางวันกับกลางคืนจะอยู่คนละมุม คนละส่วนกัน เพจเม่นแคระที่ดังๆ เขาเลี้ยงเม่นหลายตัว ยังไม่เหมือนหนูสักตัวนะลูก เวลาอุ้มมากอดก็ซบอกย่า นิ่งนานเหมือนเด็กน้อยเลย เต้าอ้วน ตัวใหญ่จังเลยลูก เนี่ยดูสิเนี่ยนอนหลังย้อยเลย นอนหลังย้อยเลย หลังครับ ตื่นยังลูก ลูกแดง หนูสามขวบ สิบสองวันแล้วนะลูก ลูกด่างเกิด สองมีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีนี้หกเจ็ดย่างเข้าสี่ขวบแล้ว ขอให้แข็งแรง สุขภาพดีไม่เจ็บไม่ป่วย อยู่กับย่านานๆนะลูกนะ ย่ารักหนูนะครับ อ้วนๆ นอนลูกนอน อือฮึ